พิกัดลับหลุดกลางโซเชียล ชี้เป้าโรงงานผลิตแบงค์ร้อยดอลลาร์เก๊ที่ใช้แรงงานฝั่งโน้นนั่งปั๊มกันสดๆร้อนๆ ประชิดรั้วบ้านเราที่สระแก้วแค่เอื้อม นี่คือการท้าทายอำนาจมืดระดับโลก หรือแค่งานเคลมระดับพรีเมียมที่กำลังจะลามเข้าไทยกันแน่ ลองนึกภาพตามนะครับ ในห้องสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยเครื่องจักรทันสมัย เสียงเครื่องพิมพ์ทำงานดังกระหึ่มไม่หยุดหย่อน และที่น่าตกใจที่สุดคือภาพของแรงงานจากประเทศฝั่งโน้น นั่งเรียงแถวหน้ากระดานกันยาวเหยียด มือระวิงอยู่กับการตรวจสอบคัดแยกสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นธนบัตรดอลลาร์สหรัฐใบละ หนึ่งร้อย เหรียญที่เพิ่งจะออกมาจากแท่นพิมพ์แบบสดๆร้อนๆเลย หมึกยังไม่ทันแห้งดีด้วยซ้ำ และขอบอกเลยว่างานนี้ไม่ใช่ไก่กา เพราะจากรายงานระบุชัดเจนว่านี่คือเทคโนโลยีการพิมพ์ขั้นสูง ใช้หมึกพิเศษ กระดาษก็มีการ cloth coating กันน้ำมาอย่างดี ชนิดที่ว่าหลอกตาคนทั่วไปได้เนียนกริบ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในอาณาจักรลับ ค่ายสแกมเมอร์ของกลุ่มทุนจีนสีเทา ที่ไม่ได้ตั้งอยู่กลางป่าอเมซอน หรือเกาะร้างกลางทะเลที่ไหน แต่มันตั้งอยู่ห่างจากด่านชายแดนไทย อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วของเราเพียงแค่ สี่ถึงห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง เรื่องนี้เพิ่งจะแดงขึ้นมาเมื่อช่วงบ่ายโมงของวันนี้ วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หลังจากที่มีคลิปหลุดว่อนออกมากลางวันแสกๆ พิกัดดาวเทียมชี้ชัดเป๊ะ ทำเอาขนลุกซู่กันทั้งบาง เพราะถ้าไอ้เงินเถื่อนกองมหึมาพวกนี้ มันเกิดทะลักข้ามรั้วลวดหนามเข้ามาฝั่งไทย ลองคิดดูสิครับว่าเศรษฐกิจชุมชนพ่อค้าแม่ขายแถวชายแดนบ้านเราจะพังพินาศกันขนาดไหน เรื่องนี้มันใหญ่กว่าที่คิดและใกล้ตัวกว่าที่คาด เดี๋ยวผมจะขยี้ให้ฟังทีละประเด็นแบบม้วนเดียวจบ Disclaimer เนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสรุปข่าวจากรายงานและคลิปเหตุการณ์จริงที่ปรากฏในสื่อหลักและโซเชียลมีเดีย เพื่อวัตถุประสงค์ในการเตือนภัย และให้ความรู้เท่าทันกลโกงอาชญากรรมข้ามชาติเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาสร้างความเกลียดชัง หรือยุยงปลุกปั่นได้อย่างใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เย็นๆแบบนี้หลายคนคงกำลังเลิกงานหรือกำลังเดินทางกลับบ้านกันอยู่ใช่ไหมครับ แต่เชื่อเถอะว่าเรื่องที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังนี้จะทำให้คุณต้องหูผึ่งและตาสว่างทันที เพราะวันนี้ช่วงเย็นเรามีประเด็นสะเทือนขวัญที่ส่งตรงมาจากแนวตะวันตกของประเทศฝั่งโน้น ที่ประชิดติดรั้วบ้านเรา คลิปวิดีโอความยาวพอสมควรที่ถูกปล่อยออกมาโดยเพจรายงานข่าวด้านความมั่นคงเจ้าดัง โพสต์เปรี้ยงลงไปเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ ตอนนี้กำลังกลายเป็นไวรัลที่แพร่กระจายไปทั่วโซเชียลชนิดไฟลามทุ่ง ชาวเน็ตไทยเห็นแล้วถึงกับเดือดพล่าน ยอดการแสดงความรู้สึกพุ่งทะยานไปเกือบ หมื่น ครั้ง ยอดแชร์ปาเข้าไป แปดร้อยห้าสิบเก้า ครั้ง และคอมเมนต์อีกกว่า ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ความเห็น ภายในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมง มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมคนไทยถึงโกรธและตกใจกันขนาดนี้ มาไล่เรียงไทม์ไลน์เหตุการณ์กันแบบช็อตต่อช็อตครับ จุดเริ่มต้นความเดือดมันเริ่มจากคลิปหลุดที่ว่านี้แหละครับ ซึ่งทางเพจข่าวด้านความมั่นคง ยืนยันหนักแน่นว่านี่คือของจริง ไม่ใช่ภาพตัดต่อ ไม่ใช่ เอ ไอ สร้างขึ้นมาแต่อย่างใด ภาพในคลิปโชว์ให้เห็นโรงงานผลิตเงินปลอมขนาดใหญ่ที่ใช้แรงงานจากประเทศฝั่งโน้นกำลังขมักเขม้นกับการผลิตธนบัตร ร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งในวงการเขารู้กันดีว่านี่คือ High Quality Counterfeit หรือแบงก์ปลอมเกรด A Premium ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าสมัยนี้พวกมิจฉาชีพมันไม่ได้ใช้เครื่องถ่ายเอกสารสีกากๆมาหลอกเราแล้วนะครับ ในคลิปนี่เห็นชัดเลยว่ามีการใช้เครื่องจักรระดับอุตสาหกรรม มีการใช้หมึกพิมพ์สูตรพิเศษที่เลียนแบบหมึกพิมพ์ธนบัตรจริง แถมกระดาษที่ใช้ยังมีการเคลือบสารกันน้ำ ผิวสัมผัสมีความสากความลื่นใกล้เคียงของจริงมากชนิดที่ว่า ถ้าเอาเข้าเครื่องตรวจธนบัตรแบบธรรมดาธรรมดา เครื่องอาจจะร้องว่าผ่านได้ง่าย ๆ เลยด้วยซ้ำ ทางเพจต้นทางถึงกับต้องแท็กหน่วยงานระดับโลกอย่าง เอฟ บี ไอ ซี ไอ เอ สถานทูตสหรัฐ รวมถึงกระทรวงการคลังสหรัฐ ให้รีบหันมาดูผลงานชิ้นโบแดงนี้โดยด่วน งานนี้ทำเอาชาวเน็ตไทยเรา อดรนทนไม่ไหว คอมเมนต์กันแบบดุเดือดเผ็ดมันปนประชดประชัน ตามสไตล์คนไทยที่อารมณ์ขันร้ายกาจ บางคนบอกว่าแหม่พิมพ์ดอลลาร์กันขนาดนี้กะจะเอาไปซื้อเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า เลยมั้ง บางคนก็แซวเจ็บๆว่า รีบผลิตไปจ่ายค่าเครื่องบินโบอิ้งแหละจ๊ะ หรือที่แสบสุดๆก็คือ สงสัยเอาไปจ่ายค่าสมัครเข้าร่วมโครงการสันติภาพกับประธานาธิบดีทรัมป์ซะเลยมั้ง <laughs> เรียกว่าแท็กสถานทูตอเมริกากันให้วุ่นวายไปหมด
แต่ประเด็นที่มันทำให้เรื่องนี้ซีเรียสจนเรามองข้ามไม่ได้ ไม่ใช่แค่เรื่องของการปลอมแบงก์แต่มันคือสถานที่ตั้งของโรงงานนรกแห่งนี้ครับ พิกัดระบุชัดเจนชนิดจับวาง อยู่ที่เมืองมาลัย จังหวัดบันเตียเมียนเจย ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศฝั่งโน้น ซึ่งถ้าใครนึกภาพไม่ออก ให้ลองจินตนาการดูว่ามันอยู่ห่างจากเมืองปอยเปตแค่ ห้าสิบ กิโลเมตร หรือพูดง่ายๆก็คือ มันตั้งอยู่ห่างจากชายแดนไทยตรงด่านอรัญประเทศจังหวัดสระแก้วของเรา เพียงแค่ สี่ถึงห้า กิโลเมตรเท่านั้น ใกล้ขนาดที่ว่าถ้าลมแรงๆหน่อย กลิ่นหมึกพิมพ์อาจจะโชยข้ามมาถึงจมูกเราได้เลยทีเดียว ข้อมูลเชิงลึกจากรายงานข่าวระบุว่า นี่คือฐานสแกมเมอร์แห่งใหม่ของกลุ่มทุนจีนสีเทา ที่อพยพย้ายฐานหนีตายมาจากที่อื่น หลังจากโดนกวาดล้างอย่างหนัก พวกนี้มันเหมือนแมลงสาบครับฆ่าไม่ตาย ย้ายที่เก่ง พอที่เก่าอยู่ไม่ได้ก็ย้ายมาตั้งรกรากใหม่ที่เมืองมาลัย โดยใช้แรงงานคนในพื้นที่นั่นแหละครับ บังคับขู่เข็นให้ทำงาน ทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงชาวบ้าน ควบคู่ไปกับปั๊มแบงก์ดอลลาร์ปลอม เรียกว่าทำธุรกิจครบวงจร เย้ยกฎหมายโลกชนิดที่ไม่เกรงใจหน้าอินทร์หน้าพรหม
ทุนจีนพวกนี้เคยโดนสหรัฐคว่ำบาตรหรือ sanction มาแล้ว แต่ดูเหมือนพวกมันจะไม่สะทกสะท้าน ยังกล้ามาเปิดโรงงานผลิตเงินปลอมประชิดรั้วบ้านเราขนาดนี้ นี่มันคือระเบิดเวลาทางเศรษฐกิจชัดๆ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเงินดอลลาร์ปลอมเกรดเทพพวกนี้ ถูกลักลอบขนข้ามชายแดนเข้ามาปะปนในระบบเศรษฐกิจไทย ตามร้านแลกเงินชายแดน หรือร้านค้าที่รับเงินดอลลาร์ ความเสียหายมันจะมหาศาลขนาดไหน พ่อค้าแม่ขายตาดำๆที่รับเงินมาโดยไม่รู้ตัว อาจจะต้องสูญเงินฟรีๆ หรือซวยหนักกว่านั้น อาจจะโดนข้อหาใช้เงินปลอมโดยไม่เจตนา เศรษฐกิจชุมชนชายแดนที่เปราะบางอยู่แล้ว อาจจะพังครืนลงมาได้ในพริบตา ล่าสุดเมื่อช่วงเวลาบ่ายโมงสิบสามนาทีของวันนี้ ทางสื่อใหญ่อย่างผู้จัดการออนไลน์ ได้ออกรายงานด่วน แจ้งเตือนพี่น้องคนไทย โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดน ให้เพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษในการรับธนบัตร หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ต้องตรวจตราให้ดี ส่องให้ละเอียด อย่าเห็นแก่ว่าเป็นเงินดอลลาร์แล้วรีบรับ เพราะถ้าพลาดรับของเก๊จากโรงงานเมืองมาลัยเข้ามา บอกได้คำเดียวว่างานเข้าแน่นอนครับ กระแสในโลกออนไลน์ตอนนี้ ชาวเน็ตไทยกำลังเดือดจัด เรียกร้องให้ทหารไทย หรือหน่วยงานความมั่นคงทำอะไรสักอย่าง บางคนถึงขั้นบอกว่าพิกัดชัดขนาดนี้รออะไรอยู่ ให้พี่กันหรืออเมริกาเข้ามาจัดการเลยไหมทำไมต้องรอให้มันทะลักเข้ามาก่อน แต่ก็นั่นแหละครับ จนถึงวินาทีนี้ยังไม่มีแถลงการอย่างเป็นทางการใด ๆ จากฝั่งไทย หรือแม้แต่จากฝั่งประเทศเจ้าของพื้นที่เองก็ตาม โรงงานนรกแห่งนี้ก็น่าจะยังคงเดินเครื่องผลิตเงินปลอมต่อไป สร้างความเจ็บใจให้กับคนไทย และทหารหาญที่เฝ้าระวังอยู่ตามแนวชายแดนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในมุมของการตรวจสอบข้อเท็จจริง หรือ Fact Check ข้อมูลค่อนข้างนิ่งและตรงกันครับ พิกัด จี พี เอส ระบุชัดที่ สิบสาม องศา สามสิบสอง ลิบดาเหนือ หนึ่งร้อยสอง องศา สามสิบสี่ ลิบดาตะวันออก เมืองมาลัย จังหวัดบันเตียเมียนเจย ระยะทางห่างจากไทยแค่ สี่ถึงห้า กิโลเมตร เป้าหมายคือธนบัตร หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐ และคลิปต้นเรื่องถูกโพสต์ในวันนี้ วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตัวเลขทุกอย่างยืนยันความสด ใหม่ และอันตรายของข่าวนี้ได้อย่างชัดเจน จุดที่มันพีคและขยี้อารมณ์ที่สุดของข่าวนี้คือความช็อกครับ ช็อกที่กลุ่มทุนจีนสีเทา กล้าใช้พื้นที่ของประเทศที่มีรั้วติดกับเรา เป็นฐานการผลิตอาชญากรรมระดับโลก แถมยังใช้แรงงานจากฝั่งโน้น มานั่งปั๊มเงินสกุลของลุงแซม โดยไม่เกรงกลัวอำนาจมหาอำนาจเลยแม้แต่น้อย คนไทยเรารู้สึกโกรธแค้น เจ็บปวดแทนเจ้าหน้าที่ทหารชายแดน ที่ต้องทำงานหนักเสี่ยงชีวิต เพื่อป้องกันไม่ให้ขยะพวกนี้ลอยข้ามมา แต่มันก็น่าหงุดหงิดใจที่ทางฝั่งโน้นดูเหมือนจะปล่อยปละละเลย หรืออาจจะถึงขั้นหลับตาข้างหนึ่ง ปล่อยให้มีแหล่งซ่องสุมโจรอยู่ใกล้จมูกเราขนาดนี้ คอมเมนต์ชาวเน็ตนี่ไม่ต้องสืบเลยครับ ใส่ยับ ทำไมชอบสร้างปัญหาให้ไทยตลอด ประเทศนี้มีดีอะไรบ้างนอกจากสร้างภาระ เรียกว่าความราชชาติพุ่งทะลุประหลอด แทบจะร้องเพลงชาติไทยกันในคอมเมนต์เลยทีเดียว นี่แหละครับ คือพลังของโซเชียลที่กำลังกดดันให้ผู้มีอำนาจต้องหันมามอง สรุปสั้นๆ ให้เข้าใจตรงกันอีกครั้งนะครับ ล่าสุดวันนี้มีคลิปหลุดยืนยันการมีอยู่ของโรงงานผลิตธนบัตรดอลลาร์ หนึ่งร้อย เหรียญปลอม ตั้งอยู่ในค่ายสแกมเมอร์ของทุนจีนเทา ที่เมืองมาลัย ประเทศฝั่งโน้น ห่างจากชายแดนสระแก้วของไทยเพียงแค่ สี่ถึงห้า กิโลเมตร สถานการณ์ตอนนี้คือเงินเถื่อนพร้อมทะลัก เราคนไทยต้องระวังตัว ตรวจสอบเงินในกระเป๋า และช่วยกันเป็นหูเป็นตาเดี๋ยวนี้ อย่าให้กระดาษเปื้อนหมึกพวกนี้มาทำลายเศรษฐกิจบ้านเราได้
ถามกันตรงๆเลยครับ คุณผู้ชมที่ฟังอยู่ เคยมีประสบการณ์เจอเงินดอลลาร์ปลอมตามแนวชายแดนบ้างไหมครับ หรือคุณคิดว่าทหารไทยควรจะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด บุกเข้าไปจัดการ หรือกดดันให้ฝั่งโน้นกวาดล้างฐานทัพโจรนี้ให้สิ้นซากเลยดีไหมครับ พิมพ์คอมเมนต์ระบายความอัดอั้นตันใจของคุณมาได้เลยครับ ผมจะรออ่านทุกความคิดเห็น และจะหยิบยกความเห็นที่เด็ดที่สุดมาพูดคุยกันต่อในคลิปหน้า เพื่อให้เสียงของเราดังไปถึงผู้ใหญ่ในบ้านเมือง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้